สวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะก็ ประสบการณ์จริงนะครับหน้างานจริงเสียหายหลายแสนนะครับ นี่คือท่อส่งสัญญาณที่ผมได้ทำการฝังเข้าพื้นดินนะครับเนาะ ปรากฏว่าน้ำเต็มท่อเลยนะครับ ไม่ได้เกิดความผิดพลาดจากผม เขาเป็นลักษณะ หินขัด หินขัดนะ อยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับน้ำไม่ได้เข้าตรงนี้นะครับ น้ำเข้าจากตรงนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะที่ผมท่อที่ผมฝังไว้เป็นสายสัญญาณท่อสัญญาณคือท่อ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเนาะ นี่ครับ น้ำเข้ามาจากตรงนี้ ก็คือเขาเรียกอะไรบล็อกฝังพื้นนะครับ ลักษณะนี่คือเป็นเวทีอะไรประมาณนี้ฮะ ปรากฏ ถ้าตอนแรกเป็นกระเบื้องก็ไม่มีปัญหา แต่พอเป็นหินขัดน้ำเข้าทันทีเขาต้องใช้น้ำในการขัดพื้น น้ำเข้าไปในรูของผม ก็ว่าเต็มเลย สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายสัญญาณเสียงสัญญาณภาพคมชัดอะไรนะ ปรากฏโดนน้ำเข้าเต็มๆแล้วความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเมตร สายแบบถักจบเลยครับผมก็จากประสบการณ์จริงนะ เป็นความผิดของผมด้วย มีความประมาท กับงานนิดหน่อย ก็ได้คุยกับช่างที่เขาทำหินขัดแล้วเขาบอกว่าจะไม่ให้น้ำเข้า โอ้โหไม่น้ำเข้ายังไงเนาะ ปรากฏ น้ำก็ออกมาแบบพุ่งทะลักเลยฮะ สายที่ซื้อมาประมาณพันกว่าบาทก็ ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะมันมันราคาอยู่ที่ประมาณพันพันกว่าบาทเนาะแล้วก็ความยาวที่ยี่สิบห้าเมตร สายแบบ พี วี ซี ก็ไม่มีความยาวยี่สิบห้าเมตรด้วยมีแต่สายถัก สายถักก็ไม่ได้กันน้ำนะครับโอ้โหสุดยอดความซวยผมเลย นี่ก็เป็นสายแจ็คเนาะ เป็นปลั๊กอะไรพวกนี้ฮะ โอเคครับจากหน้างานจริง นะครับ ครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าผมจะเอาน้ำออกยังไงนะครับเนาะ ผมใช้ฟิตเทปในการสอดและใช้ผ้ามัดปลายครับเนาะ ฟิตเทปใช้ผ้ามัดปลาย แล้วก็ดึงดันน้ำออกไปข้างข้างข้าง ข้างข้างฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น ดึงให้น้ำออกไปทางฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เลย หลักฐาน น้ำเต็มท่อครับโอ้โหสุดยอด เมตีข้องอแล้วท่านก่อน ติดก่อน
ติดเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ติดยัง
ไอเนี่ยอันเป็นโพงๆนะ
อืม ดึงได้ก่อน ดึงขึ้นมาได้ก่อน ดึงขึ้นมาได้ก่อน เดี๋ยวต้องเป็นหลักฐานให้เบิร์ดดู ถ้าเป็นข้องอฉากกันหรอปะแต่ สวยเลย มันติดติดอัน โอ้ตายละ เอาผ้าเช็ดผ้าเช็ดครับ
เดี๋ยวแพ้นะนี่นะ
นี่นี่นี่ เอาจุ่มน้ำเลยเหรอจุ่มน้ำเลยจุ่มน้ำเลยล้างเลยเมีย นั่นกันละนั่นกันไปละเดี๋ยวได้ ฮะ สวยความสวยมาเยือน เนาะ ก็ประสบการณ์ ประสบการณ์ความผิดพลาดล้วนๆฝังท่อกับพื้นปรากฏว่าได้ปูกระเบื้องแต่เป็นลักษณะเขาเรียกอะไรหินหินขัด หินขัดเขาขัดใช้น้ำขัดปรากฏน้ำเข้าท่อเต็มหมด แล้วมันจะเหลืออะไรครับพี่น้อง ไอ้รอจะเป็นได้ออกบนลึงหรือเปล่า
อันนี้
ฮะ
อันนี้
ได้เลย มันหน้าไฟช็อตอะ มันเป็นมีปัญหากัน คราวนี้ติดน่าจะมาติดเลย ตายตายตายทองไหม มันมีผ้าไหนเนาะ
มี อ๋อใช่
สายแจ็คสายปลั๊กสายกาวสายลาย น้ำอยู่ในท่อเต็มมีโอกาสที่เกิดการช็อต เป็นความผิดพลาดของผมหรือผิดพลาดของใคร อืม อันนี้สอบมาได้ป่ะฮะเขายากกว่าเนี่ยตัวเนี่ย ฮะ
คือว่าง่าย
ไม่ยากเนาะ
ง่ายเนี่ย
ยากวะยากวะฮะ ไอ้ผมมั่นใจนะ เกิดซ้อมได้มันสวยด้วยกันนะพุทธเนี่ย ยากวะฮะ ผมมั่นใจเลยไหม เกิดความไม่มั่นใจ เป็นบทเรียนครับราคาแพงมากๆ ปัญหาคือแก้ไม่ได้ ไม่ใช่ผมทำยังไง ตาย อย่างนี้ผมตายเลย ประสบการณ์จริงๆครับพี่น้อง